ในวันนี้จะทบทวนในบทที่สี่我去海边游泳ฉันไปว่ายน้ำที่ทะเลนะคะ ก็จะทบทวนในส่วนของคำศัพท์นะคะ ที่มีรูปภาพแล้วก็ไม่มีรูปภาพ แล้วก็บทสนทนาอ่ะคำศัพท์ที่มีรูปภาพก็จะประกอบไปด้วยคำแรกนะคะโยหยงอีนะคะ แปลว่าชุดว่ายน้ำ อันที่สองนะคะก็คือโยหยงนะคะ แปลว่าว่ายน้ำ รูปที่สามไท่หยางเม่านะคะ แปลว่า หมวกกันแดด ถูกไหมคะ ภาพที่สี่ก็จะเป็นไส้ไท่หยางนะคะ แปลว่า อาบแดดใช่ไหมคะ หรือตากพระอาทิตย์นะคะ ภาพที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเจียนเป้ยเขอนะคะ เจียนที่แปลว่าเก็บ เป้ยเขอที่แปลว่าเปลือกหอยนะคะ อ่าคำที่หกนะคะ ก็จะเป็นเตี้ยวหยีนะคะ เตี้ยวหยีที่แปลว่าการตกปลานะคะ และก็รูปสุดท้ายนะคะ คือรูปหูเตี๋ยนะคะ ที่แปลว่าผีเสื้อนั่นเองค่ะ ต่อไปในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำว่าโยยงอี ซึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ที่แปลว่าชุดว่ายน้ำอ่ะโยยงนะคะ ที่แปลว่าว่ายน้ำไท่หยางเมานะคะ ที่แปลว่าหมวกกันแดดไส้ไท่หยางนะคะ ที่แปลว่าอาบแดดนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นเจียนเป้ยเขอนะคะ ที่แปลว่าการเก็บเปลือกหอยนะคะ แล้วก็เป็นเตี้ยวหยีนะคะ ที่แปลว่าการตกปลา แล้วก็เป็นหูเตี๋ยนะคะ ที่แปลว่าผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่มีรูปภาพ แล้วก็ไม่มีรูปภาพที่อยู่ด้วยกันถูกไหมคะเจ็ดคำ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นคำว่าปาตีหยา ที่แปลว่าพัทยา อ่ะ ก็จะเป็นไท่ห่าวเลอที่แปลว่าดีมากหรือดีที่สุดถูกไหมคะ อ่ะ แล้วก็จะมีใต้นะคะ ที่แปลว่าถือหรือถือติดตัว ซึ่งใต้ตัวนี้เราซื้อบอกไปแล้วว่า ให้สังเกตตัวไหนถึงจะรู้ว่าเป็นใต้ถือถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไป มีใต้ถือแล้วนะคะ ก็จะมีใต้อีกตัวหนึ่งที่แปลว่า สวมใส่ถูกไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นกาวกาวซิงซิงที่แปลว่า ดีใจหรือดีอกดีใจถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นคำว่าอีห้อยที่แปลว่าประเดี๋ยวเดียวหรือสักครู่ถูกไหมคะ อ่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นคำว่าเฟยที่แปลว่า บิน แล้วก็จะเป็นคำว่าจัวที่แปลว่า จับ ก็จะมีคำว่าเหมยที่แปลว่าไม่หรือไม่มีถูกไหมคะ อ่ะแล้วก็จะเป็นคำว่าเต้าที่แปลว่าถึง และคำสุดท้ายก็จะเป็นคำว่า จวนซินถูกไหมคะที่แปลว่าตั้งใจ อันนี้ก็คือการทบทวนคำศัพท์นะคะ ต่อไปเราก็จะทบทวนในส่วนของโชอีโชหรือบทสนทนานะคะ ซึ่งเราสื่อสอนไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะ อ่ะประโยคแรกนะคะ อ่านว่า我们全家去芭提雅ถูกไหมคะ我们แปลว่าพวกเราถูกไหม全家คือครอบครัวถูกไหมคะ去แปลว่าไปปาติยาคืออ่ะพัทยา我们全家去芭提雅ก็คือครอบครัวของพวกเราจะไปพัทยาอ่ะเด็กสองคนก็เลยตอบว่าไทห่าวเลอไทห่าวเลอในคำศัพท์เมื่อกี้ก็จะแปลว่าดีมากเลยถูกไหมคะอ่ะพ่อบอกเดี๋ยวพวกเราไปพัทยากันลูกบอกดีมากเลยถูกไหมคะ ในส่วนของที่สองนะคะก็จะพูดถึงเรื่องอะไรเขาบอกว่า我带上游泳衣我带上游泳衣สอนไปแล้ว我แปลว่าฉันใต้ตัวนี้แปลว่าอะไรมันมีมือสามมือ มันมีขีดใต้ตัวนี้แปลว่าถือถูกไหมคะใต้ช่างก็คือถือไปถูกไหมคะโยยงอีก็คือชุดว่ายน้ำนะคะ我带上游泳衣ก็จะแปลว่าฉันเนี่ย นำชุดว่ายน้ำไปด้วยถูกไหมคะ อ่ะแล้วผู้ชายก็จะพูดว่า我带上太阳帽ถูกไหมคะ我带上太阳帽ก็จะแปลว่าอะไร我แปลว่าฉันใต้ตัวนี้แปลว่าสวมใส่ถูกไหมคะใต้ช่างคือการสวมใส่แล้ว太阳帽ก็คือ คืออะไรคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คืออะไรครับเป็น ตรงไหนเรา
คือ
สอน
อ่าหมวกกันแดดก็จะเป็น我带上太阳帽ก็คือฉันสวมหมวกกันแดดไปด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป ก็จะเป็นภาพที่สามนะคะเขาบอกว่า他们在海边捡贝壳อ่ะ他们在海边捡贝壳นะคะแปลว่าอะไร他们แปลว่าพวกเขาถูกไหมคะ在แปลว่าอยู่海边แปลว่าอะไรใครตอบได้海边แปลว่าอะไรใครตอบได้ ตอบได้ไหมลูก海边แปลว่าอะไรเอ่ย อ่ะ海边แปลว่าอะไร
ไอเปรมบอกอาบแดด
ทะเล อ่ะ
เฮ้ยทำไมคะถึง
海边นะคะแปลว่าทะเลเจียนเป้ยเขอแปลว่า เก็บเปลือกหอยถูกไหมคะ他们在海边捡贝壳ก็คือพวกเขาอยู่ทะเล
เก็บเปลือกหอย
เปลือกหอยอ่ะแต่ความจริงมันไม่ได้แปลว่าเขาอยู่ทะเลเก็บเปลือกหอย มันจะแปลว่าเขาเก็บเปลือกหอยอยู่ที่ทะเลนะคะ
เอ๊ะ
อ่ะต่อไป ประโยคต่อไปอ่านว่า他们在海边晒太阳ถูกไหมคะ他们แปลว่าพวกเขาอ่ะ在แปลว่าอยู่ที่ถูกไหมคะ海边แปลว่า เหมือนกันก็คือแปลว่าทะเล
ทะเล
晒太阳แปลว่าอะไรใครตอบได้
เดี๋ยวเร็วตอบดีนะใช่ถ่ายอย่างคืออะไร
晒太阳แปลว่าอะไรคะ
ทราย ไม่ใช่
อาบแดดเลขที่เท่าไหร่คะ
ห้าหนึ่ง
เก้าค่ะ
อ่ะ 晒太阳แปลว่า อาบแดด他们在海边晒太阳ก็จะแปลว่า พวกเขาอาบแดดอยู่ที่ทะเลนั่นเองนะคะ ต่อไปพารากราฟสุดท้ายถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เขาบอกว่า ป้าป่า我们去游泳ใช่ไหมคะป้าป่าแปลว่าพ่อ我们คือพวกเรา去แปลว่าไป游泳คือการว่ายน้ำป้าป่า我们去游泳แปลว่า พ่อพวกเรา
พ่อของพวกเราไปว่ายน้
ไป ว่ายน้ำอ่าอันนี้ก็เลยพูดว่า妈妈我们玩皮球妈妈我们玩皮球妈妈แปลว่า
ำแมว
แม่ หวานแปลว่า เล่น ถูกไหมคะ皮球แปลว่า ลูกบอลอัดลมที่เราซื้อบอกอ่ะ妈妈我们玩皮球ก็จะแปลว่า
ลง
แม่พวกเราไปเล่น
ฟุตบอลอัดลม
อ่าลูกบอลอัดลมหรือบอลอัดลมกันเถอะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนในส่วนของ
เป็นภาษา
บทสนทนานะคะ
ที่ง่าย
ในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ课文หรือบทเรียนนะคะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ะ เราซื้อสะกดให้ ชีบวกเอลเป็นเชียว เสียงสามเป็นเซียว มอบวกอาวเป็นมาว เตอบวกเอลเป็นเตียว เสียงสี่เป็นเตี้ยว อีบวกยีเป็นยีเสียงสองเป็นหยี ประโยคนี้อ่านว่าเสี่ยวเมาเตี้ยวหยีเสี่ยวแปลว่าเล็กบอกไปแล้ว เมาแปลว่าอะไรใครตอบได้
ใครตอบได้ อุ้ยคำนี้ง่ายๆค่ะ เมาไปอะไร
เมาแปลว่าอะไรใครตอบได้ ตอบได้ไหมจ๊ะ
เจ้ามองเจ้าหญิงใช่ไหมครับคำใบ้ครับคำใบ้
ครับ เมาแปลว่าอะไรคะ
ตกปลา คำใบ้ตัวละครหลักคือตัวอะไร แมว
อ่า เมาแปลว่าแมว
เลขที่หนึ่งครับ
เตี้ยวหยีคือการ
เป็นอัปปกิริยา
ตกปลาถูกไหมคะ
ที่ดื่มแอลกอฮอล์
เสี่ยวเมาเตี้ยวหยีก็คือแมวน้อยตกปลานั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเรียนในส่วนของ บทเรียนแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราสื่อจะสะกดให้ทีละตัวนะคะ เด็กๆก็เขียนไปนะอ่ะ C บวก L เป็นเซียวเสียงสามเป็นเสี่ยวมบวก เอาเป็นเมาเกบวกเอาเป็นกาวเกบวกเอาเป็นกาว C บวกอิงเป็นซิงเสียงสี่เป็นซิ่ง C บวกอิงเป็นซิงเสียงสี่เป็นซิ่งเตอบวกเออเป็นเตอเฮอบวกเออเป็นเฮอเสียงสองเป็นเหอมอบวกอาเป็นมา มอบวกอาเป็นมา ชีชีบวกอูเป็นชีเสียงสี่เป็นชีเตอบวกเอียวเป็นเตียวเสียงสี่เป็นเตี้ยวอีบวกยีเป็นยีเสียงสองเป็นหยีประโยคนี้ยาวๆอ่านว่า เสี่ยวเมาเกาเกาซิ่งซิ่งเตอเหอมาหมาชี่เตี้ยวหยี อีกรอบนะคะ เสี่ยวเมา เกาเกา
ชิงชิง
ซิ่งซิ่ง เตอเหอ
มา
มาหมา ชี่ เตี้ยวหยีอ่ะแปลไปทีละตัวนะคะเด็กๆแปลไปทีละตัวพร้อมกันกับเหล่าซื้อนะคะเสี่ยวเมาบอกไปแล้วว่าแปลว่าแมวน้อยถูกไหมคะเกาเกาชิ่งชิ่งตัวนี้นะคะในคำศัพท์ใหม่แปลว่า ดีอกดีใจนะคะ เตอะเหอเหอแปลว่าและหรือกับถูกไหมคะมาหมาแปลว่าแม่ชี่แปลว่าไป เตี้ยวหยีแปลว่าการตกปลาถูกไหมคะเสี่ยวเมาเกาชิ่งชิ่งนะคะ เสี่ยวเมาเกาเกาชิ่งชิ่งนะคะเตอะเหอมาหมาชี่เตี้ยวหยี ก็จะแปลว่าแมวน้อยเนี่ยดีใจมากนะคะ ที่จะไปตกปลากับแม่ถูกไหมคะอ่ะต่อไป ชีบวกเอียวเป็นเชียวเสียงสามเป็นเชียวมอบวกเอาเป็นเมาเฮอบวกเออเป็นเฮอเสียงสองเป็นเหอมอบวกอาเป็นมามอบวกอาเป็นมาเลอบวกไอเป็นลายเสียงสองเป็น
หลาย
ไหลเตอบวกเอาเป็นเตาเสียงสี่เป็น
เสา
เสียงสี่นะ
เก้า
อ่ะเต้าชีบวกเอียวเป็นเซียวเสียงสามเป็น
เสีย
เซียวเฮอบวกเออเป็นเฮอเสียงสองเป็นเหอปอบวกเอียนเป็นเปียนประโยคนี้นะลูกยาวๆอ่านว่าเสี่ยวเมาเหอมามา
เตียน
หลายเต้าเสี่ยวเหอเปียน อีกรอบนะคะเสี่ยวเมาเหอมามาหลายเต้าเสี่ยวเหอเปียนเสี่ยวเมาบอกไปแล้วว่าแปลว่าแมวน้อยถูกไหมคะเหอแปลว่าและหรือกับมามาแปลว่าแม่แมวน้อยและแม่ถูกไหมคะหลายแปลว่ามาเต้าแปลว่าถึงหลายเต้ามาถึงถูกไหมคะเสี่ยวเหอเปียนเสี่ยวแปลว่าเล็กเหอแปลว่าแม่น้ำเปียนแปลว่าข้างเสี่ยวเหอเปียนก็คือข้างลำธารหรือข้างแม่น้ำถูกไหมคะอ่ะประโยคนี้ก็จะแปลว่าแมวน้อยกับแม่เนี่ยพากันเดินทางมาถึงริมน้ำแล้วนะคะอ่ะต่อไปเขาบอกว่าจือบวกอัวเป็นจัวเสียงสี่เป็นจัวจือบวกไอเป็นใจเสียงสี่เป็นใจเตอบวกอาเป็นตาเสียงสี่เป็นต้าชื่อบวกอูเป็นชูเสียงสี่เป็นชู่ซีบวกเอียเป็นเชียเสียงสี่เป็นเชียเตบวกเอียวเป็นเตียวเสียงสี่เป็นเตี้ยวอีบวกยีเป็นยีเสียงสองเป็นหยีประโยคนี้อ่านว่าจั่วจ้ายต้าชู่เซียเตี้ยวหยีจั่วเป็นอาการหนึ่งค่ะลูกจั่วแปลว่าอะไรจั่วแปลว่านั่งนะคะจ้ายแปลว่าอยู่นะคะต้าแปลว่าใหญ่ชู่แปลว่าต้นไม้ต้าชู่แปลว่าอะไรใครตอบได้ต้าชู่แปลว่าอะไรลูก
ตกปลา
ต้าชู่แปลว่าอะไรต้าแปลว่าใหญ่ชู่แปลว่าต้นไม้ต้าชู่แปลว่า
ตกปลาอยู่ไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่เซี่ยแปลว่า
มาได้ที่ตก
ข้างล่างถูกไหมคะต้าชู่เซี่ยก็คือ
ตกตกต้นไม้อยู่ข้างล่าง
ต้นไม้ใหญ่ ข้างใต้ถูกไหมคะ
ประโยชน์
เตี้ยวหยีแปลว่าตกปลาเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อ
ตกปลา
ตกปลาถูกไหมคะต่อไปเขาบอกว่าชีบวกเอียวเป็นเชียวเสียงสามเป็นเฉียว
ตัวอะตอม
เนอบวกเอียวเป็นเนียวเสียงสามเป็นเหนียวแต่มันเป็นเสียงสามกับเสียงสามเหมือนกันถูกไหมคะตัวนี้ต้องเปลี่ยนจากเสียงสามเป็นเสียงสองจากเฉียวเป็นเฉียวนะคะเฉียวเหนียวนะคะฟอบวกเอยเป็นเฟยเลอบวกไอเป็นลายเสียงสองเป็นหลายเลอบวกเออเป็นเหลอเฉียวเหนียวเฟยหลายเหลอเฉียวเหนียวแปลว่าอะไรให้หนูสังเกตรูปนี่แหละคือเฉียวเหนียวเฉียวเหนียวก็คือนกอ่านกตัวเล็กนะคะเฟยแปลว่าบินหลายแปลว่ามาเหลอแปลว่าแล้วเสียวเหนียวเฟยหลายเหลอแปลว่านกนกน้อยถูกไหมคะบินมาแล้ว ซีบวกเอียวเป็นเซียวเสียงสามเป็นเซียว มอบวกเอาเป็นเมา พอบวกเอาเป็นพาวเสียงสามเป็นพาว ชีบวกอูเป็นชูเสียงสี่เป็นชี่ จือบวกอัวเป็นจัว ซีบวกเอียวเป็นเชียวเสียงสามเป็นเฉียว เนอบวกเอียวเป็นเนียวเสียงสามเป็นเหนียว แต่เป็นเหมือนกันกับกรณีนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนจากเสียงสามเป็นเสียงสองเลยเป็นเฉียวเหนียวเหมือนเดิม ประโยคนี้ยาวๆอ่านว่าเสี่ยวเมาเห่าชี่จัวเฉียวเหนียวนะคะเสี่ยวเมาแปลว่าอะไรเสี่ยวเมาคือตัวนี้ค่ะเด็กๆ คือ แมวน้อยถูกไหมคะเห่าเป็นอาการหนึ่งคืออาการวิ่งนะคะ ชี่แปลว่าไปนะคะ เห่าชี่ก็คือวิ่งไปใช่ไหมคะ จัวในภาษาจีนแปลว่าจับ จัวในภาษาจีนตัวนี้แปลว่าจับนะคะ เฉียวเหนียวก็คือนกน้อยถูกไหมคะประโยคนี้ก็เลยจะแปลว่า แมวน้อยเนี่ยวิ่งไปจับนกน้อยถูกไหมคะ ต่อไป เฮอบวกอูเป็นฮูเสียงสองเป็นหู เตอบวกเอียเป็นเตียเสียงสองเป็นเตีย ปอบวกเอยเป็นเฟยเลอบวกอายเป็นลายเสียงสองเป็นหลายเลอบวกเออเป็นเลอ อ่ะในภาษาจีนหูเตี๋ยแปลว่าอะไรจำได้ไหม
ขอไปก่อน
หูเตี๋ยแปลว่าอะไรคะ
ผีเสื้อ
อ่าหูเตี๋ยคือผีเสื้อ เฟยหลายเลอเฟยหลายเลอเป็นเหมือนกันกับตัวนี้ถูกไหมคะ เฟยหลายเลอก็คือความหมายเดียวกันเพราะว่าเฟยแปลว่าบินหลายแปลว่ามาเลอแปลว่าแล้วเฟยหลายเลอก็คือ
ผีเสื้อบินมาแล้ว
เออ ผีเสื้อบินมาแล้วนะคะต่อไปเขาเลยบอกว่า ซีบวกเอลเป็นเซียวเสียงสามเป็นเซียวมอบวกเอาเป็นเมาพอบวกเอาเป็นพาวเสียงสามเป็นพาวชีบวกอูเป็นชูเสียงสี่เป็นชี่ จือบวกอัวเป็นจัว เฮอบวกอูเป็นฮูเสียงสองเป็นหู เตอบวกเอียเป็นเตียเสียงเสียงสองเป็นเตีย ประโยคนี้ก็จะอ่านว่าเสี่ยวเมาเผ่าชี่จัวหูเตี๋ยนะคะซึ่งประโยคนี้ก็จะคล้ายๆกันกับประโยคอะไร ประโยคที่สองถูกไหมคะลูก คล้ายๆกันกับประโยคนี้ถูกไหมคะเสี่ยวเมาก็คือแมวน้อยถูกไหมคะ เผ่าแปลว่าวิ่งชี่แปลว่าไปเผ่าชี่ก็คือวิ่งไปถูกไหมคะ จัวแปลว่าจับ เผ่าชี่จัวก็คือวิ่งไปจับ หูเตี๋ยก็คือผีเสื้ออ่ะประโยคนี้ก็จะแปลว่าแมวน้อยนะคะวิ่งไปจับผีเสื้อถูกไหมคะ ต่อไป เธอบวกเอียนเป็นเทียนเธอบวกเอยเป็นเฮยเลอบวกเออเป็นเลอเทียนเฮยเลอเทียนแปลว่าอะไร ตอบได้ไหม เทียนแปลว่าอะไรตอบได้ไหม
ชื่อไม่เลยใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ ตอบได้ไหมคะ หนูดูรูปภาพตอบได้ไหม
ดอกไม้
อ่ะ เทียน เทียนแปลว่าท้องฟ้า เฮย ย่อมาจากเฮยเซอร์ที่แปลว่าสีดำ เทียนเฮยเหลอก็คือท้องฟ้าสีดำแล้ว หรือว่าท้องฟ้ามันมืดแล้วนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า C บวก L เป็นเซียว เสียงสามเป็นเสี่ยว มบวก R เป็นเมา มบวกเอยเป็นเมย เสียงสองเป็นเหมย เตอบวกเอียวเป็นเตียว เสียงสี่เป็นเตี้ยว เตอบวกเอาเป็นตาว เสียงสี่เป็นเต้า อีบวก e เป็น e เสียงสี่เป็นอี เธอบวกเอียวเป็นเทียว เสียงสองเป็นเถียว อีบวก ยูเป็นยูเสียงสองเป็นหยี ประโยคนี้อ่านว่าเสี่ยวเมาเหมยเตี้ยวเต้า อี้เถียวหยีนะคะ เสี่ยวเมาก็คือแมวน้อยถูกไหมคะ เหมย ก็คือเหมยโยกแปลว่า ไม่ถูกไหมคะ เตี้ยวคือการตกปลาถูกไหมคะ เต้าแปลว่าถึง เตี้ยวเต้าในที่นี้ไม่ได้แปลว่าตกถึงนะคะ แปลว่า ตกเนี่ยไม่ได้เลย เหมยเตี้ยวเต้าคือตกแล้วไม่ได้เลยนะคะ อี้เถียวหยี อี้แปลว่าหนึ่ง เถียวเป็นคำลักษณะนามของปลา หยีแปลว่าปลา เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลประมาณว่า แมวน้อยเนี่ยตกไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ ต่อไปเขาเลยบอกว่ามบวก r เป็นมา มบวก r เป็นมา ชื่อบวกวัวเป็นโช มาหมาแปลว่าแม่ โชแปลว่า พูด มาหมาโชก็คือแม่พูดนะคะ เฮอบวก i เป็นไฮเสียงสองเป็นหาย จือบวกอือเป็นจือหายจือแปลว่าลูกชาย หรือว่าเด็กน้อยนะคะ อ่ะ จือบวกอัวเป็นจัวเสียงสี่เป็นจัว ชื่อบวกอือเป็นชื่อเสียงสี่เป็นชื่อ อีบวกอาวเป็นยาวเสียงสี่เป็นเย้า จือบวกวันเป็นจวน ซีบวกอินเป็นซิน ประโยคนี้นะคะ ยาวๆก็จะอ่านว่า จั่วชื่อเย้าจวนซินนะคะ จั่วแปลว่าทำ ชื่อตัวนี้แปลว่างานหรือธุระ จั่วชื่อก็คือทำงานหรือทำธุระถูกไหมคะ เย้าแปลว่า ต้อง อืม ต้อง จวนซิน แปลว่าตั้งใจ
ไอ้ ตั้งใจ
เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือการทำงานต้องรู้จัก
ตั้งใจ
ตั้งใจนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ช้าๆ แล้วก็จะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ อ่ะโอเคนะคะ หัวข้อนะคะเสี่ยวเมาเตี้ยวหยีนะคะ ต่อไป小猫高高兴兴地和妈妈去钓鱼。小猫和妈妈来到小河边，坐在大树下钓鱼。小鸟飞来了，小猫跑去捉小鸟。蝴蝶飞来了，小猫跑去捉蝴蝶。天黑了，小猫没钓到一条鱼。妈妈说：“孩子，做事要专心。”อ่ะสรุปง่ายๆนะคะ เรื่องนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับแมวน้อยตกปลาถูกไหมคะ เริ่มแรกเขาก็จะพูดว่าแมวน้อยดีใจมากนะคะ ที่จะได้ไปตกปลากับแม่ พอแม่แมวน้อยกับแม่นะคะ มาถึงริมแม่น้ำนะคะ ก็พากันนั่งพัก เพื่อที่จะตกปลาที่ต้นไม้ใหญ่นะคะอ่ะมันมีนกตัวหนึ่งบินมานะคะ แมวน้อยเห็นนะคะ แมวน้อยก็วิ่งไปจับนก พอเห็นผีเสื้อบินมา แมวน้อยก็วิ่งไปจับผีเสื้อถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาก็วิ่งไปจับ เดี๋ยวมาก็วิ่งไปจับจนมันมืดนะคะ แมวน้อยก็ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย แม่ก็เลยพูดว่าเนี่ยการที่เราทำงานอะไรนะคะ เราควรที่จะตั้งใจ ก็เหมือนกับการ์ตูนที่เราดูเมื่อกี้ถูกไหมคะ เนื้อเรื่องคล้ายๆกันอ่ะก็จะมีแค่นี้เองอ่ะไหนมีใครสงสัยไหมเรียนจบไปแล้วสำหรับบทเรียนมีใครสงสัยอะไรไหมคะ มีไหมลูกอ่ะโอเค ถ้าไม่มีใครสงสัยนะคะ การบ้านในวันนี้เด็กๆถามว่าเราซื้อให้ทำอะไรคะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านบทสนทนาเรื่องเสี่ยวเมาเตี้ยวหยีนะคะ พร้อมอัดวิดีโอบอกชื่อชั้นเลขที่ให้เราซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ทำการอัพลงไลน์กลุ่มนะคะ หรือใครสะดวกที่จะเข้า Google Classroom นะคะ ก็สามารถส่งที่ Google Classroom ได้นะคะ เราซื้อก็จะ สร้างเป็นไฟล์ให้นะคะ
คือหนังสือผมไม่ได้อยู่กับตัวหนังสือไม่กับตัว
อ่ะ ถ้าใครไม่มีหนังสือเดี๋ยวเราจะส่งตัวนี้ไปให้นะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ ต่อการอ่าน
ไม่จำเป็นหรอกนะครับ
อ่ะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ
ภาษาไทยไหมคะ
ฮะ
อ่านภาษาไทย
ภาษาไทยไหมคะ
แปลค่ะ ให้เห็นหน้าหนูนะ ไม่เอาถ่ายเป็นหนังสือแล้วนะคะ เด็กๆ ถ่ายเป็นหน้าหนูนะคะ แบบเราซื้อฮาวบอเจี้ยว แล้วก็บอกชื่อเรานะคะ
หา
โอเคไหมคะ
ขอเจ้ากับเด็กชาย
ได้นะคะ
นะ
อ่ะพอเสร็จปุ๊บก็สร้างเป็นอัลบั้มก็ได้นะคะ
กี่ละ
แล้วก็พิมพ์ชื่อเด็กหญิงอะไรอะไรชั้นไหนชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้
แม่พูด แม่พูด
ประมาณนี้ได้ไหมคะ บอกชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย
แม่พูด
แค่นี้เองทำได้ไหมคะ
ทำได้แต่ไม่ทำนั่นคือประเด็น
ทำได้ไหมคะ
ทำได้แต่ไม่ทำนั่นคือประเด็น
อ่า ทำได้นะคะ เดี๋ยวคะแนนนะคะ เราจะสรุปให้อีกรอบนึงนะคะอ่ะถ้าวันนี้ไม่มีใครสงสัยอะไรเดี๋ยว
ตายไป
เราอ่าเราซื้อขอจบคอร์สวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเราก็จะเจอกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ โอเคเนาะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า โอเคค่ะ ใจเจียนค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วใจเจียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เขาต้องพูดว่าเชียร์เชียร์หรอคือหรอคือใจเชียร์
เสีย เสีย
พูดอยากทำไมวะ
老师老师再见。
ใจเจียนค่ะ